กราบสบายดีป้าปางเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องอึ่งอีกแล้วซ่องน้องหน่วยบ้านสวนเนาะโดย มื้อนี้น้องอึ่งก็สิพาป้าป้าลุงมาเบิ่ง น้องอึ่งกับพ่อกับน้องหน่วยสะปานเนาะโดย ทางพ่อก็ยังสะอยู่เนาะโดย สบายดีน้องน้อย พ่อน้อยสวัสดี สวัสดีน้องน้อย เลย <laughs> แล้วน้องอื่นก็สิลงไป หางมหอยก่อนนะด้วย ส่วนทางพ่อก็ยังสะอยู่นะโดยพ่อ ว่าน้องอื่นแฟนกล่องดีๆก่อนเลย โอ้ทางพ่อน้องอื่นก็ สะอยู่นะโดย เบิ้งน้องอื่นก็สิเขาไปหาน้องหนุ่ยก่อนบัดนี้
ปลานี่ตักตักอยู่ลง ปลาเนี่ยตักตัก
งมเลยน้องหนุ่ยงมเลย
หากินแค่นี้แหละกัน เมื่อก็ต่อยามไข่มดแดงอีก
งมเลยน้องหนุ่ย
แง่ไข่มดแดง
นี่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 งมปลาน้องหนุ่ย
อย่าเข้างม
น้องหนุ่ยงมปลาเลย
ปลาตีนเด้อ
จุ๊
ยังเรือหลายอยู่ไหน ตัวมันบ่ได้ไปไส
ปลาสองร้อย ปลาสองร้อยกับสองร้อยก็ได้ จับมานำเด้อ
ปากคือสิบ่ยั่งเหรอลูกเอ้ย
ปลาปากคือบนย่างปาก
เฮ้ย ลงดูได้ฮะเลย
เฮ้ยพุ่นพุ่นไปเบิ่งน้ำพุ่นน้ำหน่อย
หอยหอย
หนาวหนาว ปลาหยับหยับมาเลย สิพาป้าลุงไปเบิ่งปลาเนาะโดย หยุบหยับหยุบหยับจ้ะ
โอ้ย
น้องอึ่ง น้องอึ่งก็ขออนุญาตปิดกล้องแป๊บนึงเด้อโดย ติดตามภาพมาทางที่แล้วเนาะโดยสิทางน้องอึ่งก็สิพาป้าป้าลุง มาเบิ่งปลาเนาะโดยโหเห็ดหยุบหยับหยุบหยับอยู่เนาะโดย โอ้ โอ้ปลาหยุบหยับหยุบหยับอยู่เนาะโดยพวก โอ้ปลาโถ กูทางน้องหนุ่ยก็ลงเลย บ่หนาวบ่น้องหนุ่ยปลาแล้วฮะ โอ้หยุบหยับหยุบหยับอยู่เนาะโดย ปลาเข่ง เพิ่นว่าอันนั้น เพิ่นว่าฝนฉะนั้นฝนตกติเนาะโดย เห็ดน้ำเพิ่นติงโหป้าเธอน้องหนุ่ยก็สิจับเอาฮอดปลาโหกินนี้น้องหนุ่ยดึงหางเพิ่นขึ้นมา <laughs> เว้ย กินนี้น้องหนุ่ยดึงหางปลาขึ้นมา สไลด์ก็มีแต่หอยสลิ
เมื่อย
หอยสลิตอนแรกก็บ่ได้เอามามันมากับดอกจอกเนาะโดยผักตบน้ำ พอยุบยับยุบยับอยู่ น้ำก็เพียงหน้าแข้งนี่แหละเพราะว่า พอน้องอึงว่าเนาะโดย <coughs> น้องนุ้ยระวังเหยียบเด้อ ระวังเหยียบหอยเด้อ โอ้ เห็ดยุบยับยุบยับดูปลากันเนาะโดย น้องอึ่งก็สิเอากล้อง ไปไว้บนเก่า ใส่ขาตั้งกล้องไว้คือเก่าเนาะด้วย โอ้ยน้องอึ่งยังสะอยู่ด้วย ตัว ตัดภาพมาทางพี่แล้วเนาะด้วยพี่ อากาศะได้ครึ่งหนึ่งเลยน้องอึ่งก็สิเขาไปสะก่อน
เตาโค ไปเรียกอะไร มันจะไปเลี้ยงแวะเลี้ยงงัว โอ้
เห่า เห่าเหยียบว่าทางเหยียบ
โยนให้พ่อเก็บ ไป ไปใกล้ๆวะให้พ่อเก็บ
หาคันซีกันเลยก่อน มามึงดู ซักเลย นะหน่อยหนาว เล็กน้อยจะงมพอให้งมอยู่
บ่ได้งมหอยได้หางมปลาบ่ได้หา
สองโต๊ะครบเบิ้ง
ฮะ
ไอ้สองโต๊ะคนลงเนี่ย
ไหน
เอาถิไว้ให้ ก่อนก็ได้
มีซองโต้วะ
เออ
อยู่ในเครื่องวะ อยู่ในเครื่อง ของตาย
โอ้พวกยังเนี่ย บ้านนะครับ
เออจะเข้า จับไปใส่
อ้าวคือตายหลายแท้นี่
บ่ค่ะ ขายได้กันขายถึง นะ มันตายก็บอกนี่ ตายก็มีกี่ หา
หายไก่
จี้ใส่ของ โมเมนโตมันอยู่ในเพื่อนน่ะโตเฮาคุ้มไว้สองโตน่ะนะ มันจะขึ้นมาแค่กระดาษลาย กระดาษพาไปวิ่ง
อ้าวตื้อๆเลย
น้องบ่เลิกน้องนั่นเลิกกว่าน้องนะบ่ได้
ลูกอ้อเข้าบ้านลูกลูก
น้องก็เลิกกว่าน้องนี่นะน้องนั่นนะ
ต้องหนึ่งก็ทีหาวิธีจับว่า
สำคัญ
นี่นะ
เหยียบแค่เหยียบห้อยแล้วบ่ค่ะ บ่นะ
เขาคอยตีนไปแล้วแถวนี้ เข่งใส่
เก่งมันให้ดู เออเก่งก็น้องหนึ่ง เออมาเก่งพันตีนกว่าได้กิน เก่งค่ะคือกันกับป้าอันวันนี้มัน เก่งนี่ก็เก่งพันขวด พันจ่อย ก็เก่งพันจ่อยราคาได้ซ้ำซ้ำหมด เก่งคำทวดและหาได้ซ้ำ ซ้ำมันนี่ซ้ำน้อง คนกัน หน่อยอ้วนกีฬา นั่นหลายจังหน่อยไว้ภาพเองว่าคน อยากขึ้นไปใช้
เอออย่ามันปากเลย ไม่อยากขึ้นไปน้องแล้วได้สาปลา กี่เดือนกี่ไหม
เด็กกับไปสั่งมาเห็นปลาเต้นเด้เด้น้องน้องน้อง
เอาไหม เอากระทังตัวน่ะใส่น้ำใส่ไว้ไว้ ไม่ทันแล้ว เอ็ดเหยื่อออก เออ เอ้ย ยังนี่ล่ะเอ้ย โอ้ป้าแหละลูกมันแห้งตายเด็ดเด็ดเด็ด ง่ายอยู่บ่เออ เอ๊ะ โอ้ โอ้จับปลาตัวเดียวเนี่ยจ้ะ ดื้อได้เนาะ ดื้อดื้อคือบักหนุ่ยเนาะโอ้ใหญ่ เอาไปเอากระทังนะมา โอ้กระดูกนี้ยามัน ตอนนี้ก็ขายได้แหละ ปุกวักปุกวักอยู่ ปุกวักปุกวักอยู่ เอ้ยอย่าพาว เอากระทังน่ะลงมาเอาน้ำใส่ ถังไว้
ตัดภาพมาทางพี่แล้วเนาะโดยกินอีกกล้องล้มเลย
เจ้าก็อยากบ่
<laughs> เนาะโดย โคทางพอกันยังตักอยู่เนาะโดยได้ปลาเค็งสองโต
นี่ขาเก็บนี่ด้วยนี่
พี่เบิ่งน้องอื่นก็สิพาไปวางลุงไปเบิ่งเนาะโดย อึ๊บ เอ๊ะ พี่ปลาเค็ง
เออ
ปลาหมอเนาะโดยปลาหมอกับปลาดุก
เอา ตกแค่น้ำดิ ผมจับไทยแล้วกันนะ
ตกแล้วขอ ยอย่าไปน้องหน่อยโอเค
จับไทยแล้วลูกจับไทยแล้ว
พี่น้องเนาะโดย
เอาหาเก็บอยู่หั่นแหละ
ปลาดุกกับปลาหมอเนาะโดย
เออ
ปลาหมอสามโต
อัน เอาอัน
โดย
อันแย่ง
ยัง
ลวดหน่อย
หาไปผูกใส่อันนั้นแน่
ผูกใส่ใส่
เจ้าหาผูกใส่ได้เฮ้ยให้หน่วยมันเก็บปลาอยู่
เห็นเนาะโดย เบิ่งน้องอื่นก็สิหา
เออ ลวดหาไปเก็บใส่
บอนตั้งกล้องดีๆกันเนาะโดย
งานนี่หันหันลวดออกเลย เอาเอาเป็นพละจ้ะ กระยาดอกทองเป่า
เบิ่ง
เอออันนั้นแหละงมรถงมในหันแหละเห็นรถ
น้องอื่นก็สิแปลงกล้องกันเนาะโดย
ปักมือเลยแม่นรถ
โอเค
เจ้าก็เอาเสือชีวิตหนอของกู
น้องอื่นขออนุญาตมาทางพี่แล้วเนาะโดยพอทางพอน้องอื่นก็ยัง อันนั้นอยู่เนาะโดยยังแปลงบอลให้น้องหนุ่ยงุมปลาอยู่เนาะโดย น้องอื่นก็แป้งขากล่องกัน อ๋อ ทางน้องหนุ่ยเพิ่นกระถางงมอยู่เนาะโดย เลย ฮักก็ได้
วุ่นวายเลยวันวุ่นวายเลยมือนี้
สี่โต ก็ได้สี่โตเนาะโดยปลาหมอสามโต วุ่นวาย วุ่นวาย
ระวังเด้อน้องเอิงมาพี่นะน้องเอิง
ฮะ
ไปดิเอานะแม่
เดี๋ยวลมพัดลงหา
บอกเป็นยังดอก ตั้งเช่นนี้แล้วนะโดย
อย่าไปอย่าไป
เฮ้ยไปยังได้นะโดย
เห็นซ้ำ
บ่ทันหดปลา
เอาขึ้นทางพี่เลย
ต้นโตดำๆบ่ทันหดปลา
ทางหลังเจ้าพี่เอาขึ้นทางหลังเจ้าพี่เอิงยามไหลลงมันสิเห็นฝา
คนดำๆนี่บ่ทันหดปลาเลย
เลย เอาขึ้นทางไหนก็ได้นะโดย
เอาดิเอานะแม่หัน แล่นลุดๆละลัดอยู่
น้องอื่นกลับไปจับซอยน้องหนุ่ยกันได้เลย
เห็นซ้ำ พี่เอาขึ้นทางหลังเจ้าพี่น้อย น้ำมันนั่นไหลลงมันสิเห็น
อ๋ออย่าดึงใส่กล้องนั่นน่ะ
ไม่หยัง
อืม
แม่
เดี๋ยวนี้
บ่หอย
เออ เออตกจังหน่อยจังเอา อย่าไปน้องอึ่งเบิกสิอาบน้ำให้น้องอึ่งก่อน
โทรศัพท์ดังบ่ เดี๋ยวขึ้นมาเลยเต้นขึ้นมาเองนะนึงนี่นี่
ได้ไหม
เต้นขึ้นมาเองนี่นี่แน่อ้าวลง รอท่า
ได้บ่น้องเลย
ลีลากระดาษไปจีลงปลาก็เต้นดังแดงดังแดงเลย
ได้บ่น้องเลย ไปบ่ได้บ่น้องเลย
เห็น
เอากินมือก่อน
เห็นปลาดุก
ปลาใหญ่เออปลามันอยู่หั่นแหละลงเอาในนาง
เฮ้ยไปบอกลูกไปลงลงลง
อ่าเต้นขึ้นมาแล้วนี่เห็นบ่เต้นขึ้นมาหาน้องหนุ่ย
นี่เด้พี่พี่พี่ พี่น้องเลยเห็น เห็นบ่เห็นบ่
บ่มีเงินแล้วไปขาย
เห็นบ่เห็นบ่
เนาะหนุ่ยเนาะ ดีกว่าสิป้าให้ลูกหิว กินอย่างเดียว
ปิ้งก็ปิ้งกินแล้ว
กินแล้วโดยโตบักใหญ่เลยเหรอ โอ้เนาะโดย
พูน
อ่านปลาดุก
โตบักใหญ่นะโดย ปลาหมอใหญ่โดย
เด้เด้เอาน้ำไม่หนุ่ยฮะ
มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันนะโดย
โอ้ยคนเตี้ยไอ้สังบ่เห็นหดปลานี่คนดำๆเตี้ยๆนี่
กำลังบกลงแล้วนะโดย
มีคู่บาทเด้
อ่านปลาดุกอยู่นะ
ของฮะหนุ่ยเอ้ย
แต่น้องงบบ่เห็น
ลอยลุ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 ยอยู่ เป็นเห็นปลาดุกเป็นไง ลุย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 จะลุยลุยมาอยู่ เอออ่า
นี่เนาะโดย
ปลาดุกกันนะลูกเอ้ย
ก็มีใส่ประมาณนี้เนาะโดย
ไข่หอยนั่นนั่นนั่นปลาดุกเห็น
ไป
นี่เจ้ากษัตริย์นี่
ลอย
จะใส่น้ำออกได้
มีใส่น้อยใส่ใหญ่เนาะโดยปลา
เออ
หมอ
ปิดลงทางน้องเองไง นั่นปลาดุกเห็นไหมปิดลงทาง
เบิ่งดูอยู่ลุมหา
ปิดลงทางที่เออ
โอ้
เออ
ปลาดุกปลาขอเนาะโดยพอ
นี่
ในน้องนะ
อีช้างกองกองอยู่นี่อันนี้
พอ อยู่น้องพูนเนาะโดย
ฮะ ช้างกองกองอยู่อันนี้พูดโอ้ย
พอ
ตายไปแทะปลาฮะ
อยู่น้องพูเต้นยบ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 อยู่เนาะโดยพอ
ปลากระกองอยู่บ่เห็น
เออ งมไปงมมาก็บ่เห็นเออ
<laughs> น้องหนุ่ยกับโบเห็นหอดปลาเนาะโดย น้องอื่นก็ขออนุญาตไป
ตัวน้อยดีตัวนี้
หาปลาดุกบ่
หาจับปลาก่อนเลย ปลาดุกกับบุอึดปลาดุก
ต้องใช้หาปลาดุกแล้วปลาเค็งกองกองอยู่เห็นดอกกอง
เอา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 
เออ
เด้น้องหนุ่ยได้ปลาเข็ง สองตัว
นั่นนี่น้องอึ้งเห็นดอกปลาดุกน้องอึ้งคุณรอดูด้วยดูด้วย
ใช่เนาะ
อย่าเผาลง
บ่ได้ลงได้ดวงที่เจ
นี่นะนี่เบิ่งนี่ว่ายทางหลังนี่นะว่ายลงเลยนี่นะ
ปลาดุกฟักได้อย่าลงไปได้
เอ๊ะ
ใส่หน่อยเด้
โอ้แต่เห็นว่ายแล้วดอก แต่ว่าก็สิจับได้
เรื่องร้ายมันกะ ร้ายของมันคือว่าลง
ปลากองกองแย่แย่เว้ยเลยอย่าลงเด้อน้องหน่อยเด้อเอาหอยให้
เออ เอาเดี๋ยวฮะในหันฮะแดดเห็นบ่
หอยจูบไปตุ้ยๆ
พี่หนุ่ยโอ้โอ้
เต้นขึ้นมาอะไรเนี่ยเต้
เออเต้นขึ้นมาหาเจ้าแห้งอ่ะ เจ้าแล้วบ่เอามัน
เออ แม่เพิ่นออกก็เลย
เรื่องใส่งุ้มเด้อมันฟักเย็บเด้อ
ก็เด้เอาแม่นี่นี่ นี่
ใส่น้อยใส่ใหญ่
ใส่น้อยแล้วฮะก็เลี้ยงสามเดือน
นี่ใส่
มันบ่ใหญ่
ตัวนี้ใส่ใหญ่ อันนี้ปลา
มีอยู่อยู่พวกก็มี
อันนี้ปลาหมอมาจากขวยน้ำ
ต้นอาหารหลายแต่ว่า หมดแล้วตัวนะฮะดุดดินเลยเด้หูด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 ูลงดินเลย
พี่พี่น้องหน่อยพี่
เออ
ลงรถ
เบิ้งสีเอาอันนี้ไปตักฮะ
เด้ตัวใหญ่มาหาเด้เด้นะใกล้ๆ
ลงเลยจ้ากูเพาะใส่ใหญ่กู
อย่าพาตักอย่าพาตักน้อยอย่าพาลง
น้องหน่อยเด้อ
เด้ปลาดุกลอยไปหาพอแล้ววันนี้แน่พอตักปลาดุกแล้ววันแน่ปลาดุกเขาแล้วนะ
ให้มันอะไรก่อนให้มันอะไรก่อน บอกให้มาเก็บได้นี่ก่อนนะนี่
ลุงลุงกระดุกเขาแล้วฮะ
ยังวะ
น้อย ว้าไม่สนใจเลยบาทนี่ นุ่ยก็บ่นุ่ย
ปีนกล้องไปใส่เพิ่นแน่ตอนเพิ่นบุบวับบุบวับฮะ
แล้วสิกินกันเนี่ยนะด้วย
อืออือ
มันมืดเบิ่งเด้อลูก
มันเก็บกัน
เอามันมืด
จับเอาเลย
ป้าไปนี่ก่อนนะด้วย ใช่บ่
นุ่ยนุ่ยก็บ่นุ่ยเลยบ่
น้อง
เนี่ย
ว้าได้แล้วค่ะอ้าวฟ้าเสียงเลี้ยวหน้าน้องนุ่ยว่ะเด้
อึ่งก็สิแปลงเอง นะด้วย ผูปลาตัวผูปลาดุกไง
เออจะเลี้ยวหน้าน้องนุ่ยหรือว่านี่
ฟ้าดีใส่
เร็วเร็วเต้นฟ้าหน่อยเจ้าฟังลงอะไรเลยโอ้ปลาดุกหน้ากันนี่โอ้ย
นะด้วยพอ
อยู่ในนี่บ่มีไฟไปเก็บเลย
ผูปลาดุกนานะด้วย
ว้าดูที่ดินเด้อปลาดุกหน้าดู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 ลงไปเลยโอ้น้องนางกะคานกับแล้ววนหวานนะ
นี่ ฮะ
หาจงน้องนางนะ
อ๋อน้องนางกับข้านเลยเลย
หนาวเด้อบ่อาบน้ำ
พอนะด้วยพอ
อ้าว
เด้อหนาวเด้อ
ชอบวะชอบแล้วปะ
พอนะด้วย เบิ้งก็สิให้น้องหนุ่ยงมปลาก่อน
ดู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 
นี่ให้ลองไปนี่ก่อน
เต็มเต็มเต็ม
บ่มีไฟมาเก็บเลยเด้อนี่
เดี๋ยวว่าเต็มอะไรเดี๋ยวเอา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 อันนี้
อ๋อโทษน้องหนุ่ยพอ
ปลาดุกอย่าจับเด้อลูกเด้อปลาดุกมันปักมือเด้ออย่าจับเด้อ
สามเดือนเลยโตสามสามนิ้ว
อย่าจับปลาดุกเด้อ เออวางจะเหยียบนี่ปลาดุกได้ดูดลงปลาดุกนานปักตีนแล้ว
เหยียบรถลูก
เอาว่าให้เหยียบนั่ง
ไปไปห้องหมอดอก
เอกปลาดุกมาด้วย
ไหลปลาดุกวะ
เอกปลาดุกป้าลุง
เออปลาดุกอุ้ย
เฮ้ ปลาดุกมาด้วย ตอนแม่น้องอึ่งยังบ่ทันได้น้องแม่น้องอึ่งกะ อันนั้น
ใช่เยอะอยู่จังวะ
ไล่จับมาอยู่เนาะด้วย กับบ่ทันเพิ่น เทิกฉีดเป็ดเนาะด้วยพอ
ว้าจะไปอันลิ้นหวานนี่
ตกใหญ่หนึ่งเลยน้องอึ่งก็สิเอาไปปล่อยไว้กัน
โอ้โห คอตะโต เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ คอโตงปลาคอโตงตัวนี้
อ่า
นี่คอโตง
อ่าโถ่
อันนี้ก็คือปลาคอโต่งเนาะด้วยเพ่
เป็นอันลิ้นเลยบาทนี่
ปลาคอโตพอน้องอึ่งโต่งมา
นี่นี่ตัวใหญ่หน่อยนี่นี่ตัวใหญ่นี่โอ้ย
เนาะด้วย น้องอึ่งก็จะจับมาก่อน
อย่าจับเด้อปลาดุกหน้าน่ะโอ้ยโอ้ยนี่ตัวใหญ่นี่โอ้ยตัวใหญ่
น้องหนุ่ยก็ไล่คุบปลาดุกเออปลาปลาหมอใหญ่อยู่
เข็งใหญ่ดิ
เลย
ปลาหมอใหญ่วะแน่บอกให้เอาปลาหมอใหญ่เลย
น้องอึ่งเหยียบไปทางไหนก็มีแต่ปลาหมอ
ไม่เหยียบปลาหมอเหยียบลงไปเป็นปลาดุกกับปลาน่ะก็บ่มีแล้วติ
ใครแน่หมูมีปลาดุก
ไปไหน ไป
เก็บเกี่ยวผลผลิตแต่ตัวน้อยๆก็ตาย
จะอย่าส่งวะลูก จะได้ส่งวะชิเมื่อวะ
เอ็ดรุดยังอยู่นี่
จะอย่าเข้าไปใน อย่ายังจ้ะ
รุดเป็นยังไงเจ็บเด้
หืม จะอย่าเข้าไปได้บ่แม่ส่งมา
เอาคุกอันนั้นมาหน่อยเฮ้ย
กูให้บ่
หอยฮะ
อืม
มันบ่สนใจน้ำหอยเลย
เออหอยนี่เสร็จ
น้องหนุ่ยเป็นสายงุ้มเลยได้บาทนี่
มันมันก็หอดก็
น้องหนุ่ยบ่สนใจน้ำหอยเด้
มันก็หอดก็แบบนี้
เออสิไปหอดฝอยเลยป้าได้เลยจนใหญ่เลยโหไล่เอาจนได้เนาะโห
ปักมือได้เจ็บนะ ตายแท้ปลากูบาน
หน่อยนะ
<laughs> เบิ่งหน้าน้องหนุ่ย เออเอาส่งมาลงอ่ะ
ว่ายังจะหนาน้องหน่อยหนาหนาน้องอึ่งก็คือกัน
มาพี่มานุ่งชงจิขับไปไม่จุ้งขับไปนี่
มาน้องอึ่งเขาเอา
นุ่งชงก้อนไม่เข่าก็เลยจะหา
ทำนะ
นุ่งที่เข่าก็
ไอ้ทำได้เลย
นี่เอามาใส่สิน้องหน่อยเอามาใส่สิก็ได้น้องหน่อยเข้าไป หนาน้องอึ่ง ได้แต่กบ ได้แต่กบสิบอันมาใส่
โอ้ ย
ไว้
กูก็ไม่สนใจน้ำคุยนะ กระปิดกู บอกว่า
ป้าหน่อยยังอยู่อึดดอกน้องหน่อย โอ้ ครับ ก็ลงไปแป๊บเดียวเลย
ได้
นี่ตรงที่เราหา ตรงไหน
อยากให้
นี่น้องหน่อย น้องอื่นเห็นนี่เห็นหรอ ค่อยๆงมลงไป ยกเอาในนี้ นึกก่อนเนาะ
ไปเลย ปวดเรือ
เห็นบอกมือน้อยๆเห็นบอกผม มือน้อยๆได้ทึ่งปลาดุกปลาดิ
ความวับตรงนี้เขาแห้งนี่ไก่หุ่นกล่อง
บ่เป็นยัง นี่เบิ่งนี่น้องหน่อยพู แต่ว่าจับปนี้เห็นบ่
ถึงมันจะแทงให้เรา
โอ้ยน้องหนุ่ยใส่นี่ บ่โทษนะน้องหนุ่ยแห้งปัตยานวะนี่ ให้กบปลาดุดต้มเลยน้องหนุ่ย
นั่นมึงก็
มามา
อ้ำได้ป่ะ
คือกัน
แล้วไปโจมน้องสาวมาเบิ่งดู
ตัวไหน
นี่ตัวใหญ่ของแท้ป้าป้าลุงลุง
เออตัวใหญ่น้ำน้องอึ้ง
เฮ้ มาเลย
ตัวใหญ่เยอะนะ
พี่ตัวใหญ่มาเลย
เอา
ง่ายบ่ทันตัก
เลย
โอ้ยไปอาบ้
ปลาน้องอึ่ง เต็มไปเลย
เออนั่งเบิ่ง เออป้าน้องนางนั่งเบิ่งเลย เฮ้ยเจ้าก็ไปนั่งน้องหนุ่ยก็อย่าป้าตีกลัวป้า
เด้อ
น้องหนุ่ยนั่งเบิ่งไอ้จับปลา
จะไปดึกจะอ้ายนะลูก
โอ้เออเออเออเจ็บเจ็บน้องนี่ นี่
บอกว่า
ตกตก
โรยแบบนี้โรยแบบนี้ บอกว่า
โอ้ยอย่าป้า
โรยแบบนี้โรยแบบนี้ ไป
น้องหนุ่ยก็ซ้อนปลาแล้วอันนี้ ยำปลาลอยไว้เหมือนน้องหนุ่ยจับมาได้
ว่าได้ได้ก็
คนว่าคนว่า ไอ้ลอยแบบนี้ลอยแบบนี้คนว่า
เป็นได้ แบบนะ
นี่เห็นบอกปลาดุกนี่ นี่น้องหนุ่ยใหญ่แท้
โอ้ย
เนี่ยมันคุณกันไงเนี่ย
นี่น้องหนุ่ย
ไง นี่ ไอ้ เอ็มเดอะการทอด
โซ่ให้โซ่ให้กล้องมึงดู โซ่ให้ป้าป้าลุงมึงดูน้องหนุ่ย ปลาดุกน้องเออปลาเค็งน้องหนุ่ยเลี้ยง อ๋อ ตาน้องอึ้ง ตาน้องหนุ่ยแห้งเป็นตาญาติโอ้ยถิ่มกับเขา พอนะ เอาไปใส่อันนี้ก่อน
เอ็ม เอ็ม
สีน้อยด้วยพอ อ๋อเถอะ ตัวหน่อยตัวใหญ่นี่เนาะตัวใหญ่ด้วยพอตัวใหญ่ตัวนี้เนาะด้วยพอ
โอ้โหอย่ามางมท่านี่ ปลาดุกมันปักตีนดิเห็นบ่ปลาดุก
พอเนาะด้วย
โต
เฮ้ยเนาะ
โดดได้ น้ำกินเลยเลย
อ๋อ
เด็กโล
ได้จักโลเนาะด้วย กะสีอันนี้ก่อน ปลาหมอกะเห็นว่าเป็น ท้องใหญ่ๆบ่แม่นไข่เพิ่นเด้อเลย นี่น้องหนุ่ยนี่เห็นบ่นี่ปลาดุกน้องหนุ่ย
เปิดกินอิ่ม
เฮ้ย
กินโปะอิ่ม
ปลาหมอขี้ผงเขาบอก โอ้ปลาดุกพอ ปลาดุกดุกแล้ว
ปลาหมอแซ่บนะนี่แหละปลาหมอแซ่บ
เลย เห็นว่าเป็นอันนี้ปลาหมอบ่ได้แซ่บยังยังได้ เห็นว่าขี้โขงใหญ่ก็มีน้ำมันหลายได้ปะว่าลุง เห็นว่าปลาดุกบ่มันกะกัดเข้าไปกะโอ้ อื่นกิน
มันแหละยาม
มันจะชั่ว เห็นว่าเห็นว่าบ่มันทางนอก จักมันบ่มันปะป้าลุงเอ้ยปลาหมอนี่ยามน้องอึ่งปิ้ง ปิ้งเห็ดไผ่อ่อนๆน้ำมันมันหยาดลงเห็ดไผ่ลูกว่าว่าใหม่ ใหม่น้ำมันให้ออกหาย
จะไป
น้องหนุ่ย น้องหนุ่ยเห็นยัง งมแล้วพี่ก็ได้น้องหนุ่ยเอ้ย
ก็ได้
โอ้ยก็คอยใหญ่น้องหนุ่ยคอยใหญ่
ไป ใช้ไปรอดเด้อ ตอนนี้
น้องหนุ่ยกระดูกน้องหนุ่ย ปคอน้องหนุ่ยโอ้ปคอโดดปคอโดด
จะพูดอยู่นอกปะ
น้องหนุ่ย
ไม่เอาเนาะ
น้องหนุ่ยเอาบทันปคอทำน้องหนุ่ย น้องหนุ่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คอยอกแล้ววะ จับมันบ่ทันจับน้องหนุ่ยนี่ได้แล้ว
เจ้าไม่ได้ขี้ไห้ได้น้องนาง
แล้ว
ฮะ จะจับเล็กลวดขึ้นให้พ่อได้ไหมจับยังขึ้นโดนเล็กลวด
บ่ได้ขี้ไห้คือน้องหนุ่ยที่เนาะ อันนั้น ใครก็มาถาม ใครก็มาถาม น้องหนุ่ยวะ เจ้าบ่ได้ไห้ตี้บัดนี้โอ้ยก็ไห้คือเก่าเฮานั่นแล้วว่ะ
เป็นยัง
น้องหนุ่ยเนาะ บัดนี้ก็ฮู้กว่าเก่าแล้วน้องหนุ่ยเนาะ แม่ได้เนาะไปได้ใช่ไหม
เออกินดำๆคือเจ้า
ไป
นี่น้องหนุ่ยปลาดุกนี่น้องหนุ่ย
นี่ได้สามปอ เรียกบ่เห็นบ่เขาได้สามปอ
นี่นี่นี่
นี่นะ
ปลาหมอน้อย
มาคอยไง เอาวัดหัว เต็มเต็มเลย
ปลาหมอจะจักไข่บ่ไข่ เบิ่งก็คือไข่ เอาไปพาเบิ่งแล้วมีแต่ขี้โป นี่เนาะสุดนี่ มีปลาดุกน้ำ ปลาหมอกะ จับบ่ได้ปักมือน้องอึ่งเนาะด้วย เบิ่งน้องอึ่งกันนะเลย น้องกระถาไปเบิ่งตอนน้องอึ่ง
บ่มีดอก
จับขึ้นมาแล้วพูดแล้วเนาะด้วยว่าสิได้หลายสำใดเนาะด้วยเราก็ไปเบิ่งกันเลย
ตัดภาพน้องพี่ละเนาะพี่ละพี่ก็ก็เห็นแล้วแรกนะโดยก็เลือกปลานะโดยน้ำปลาลงไปเลย อ๋อตัวไอ้เออก็ยังเลือก
เลือกแต่ปลาดุกก็อยู่แต่ปลาดุก
ยังอะไร โดย
ปลาหมอก็อยู่แต่ปลาหมอปลาคอก็อยู่แต่ปลาคอ
โดย
พอปลาดุกก็ขายได้อีกราคาหนึ่ง
โดย
ปลาหมอก็ขายได้อีกราคาหนึ่ง
โดย
ปลาคอก็ขายได้อีกราคาหนึ่ง
เอาไปขายบนไปขายกบพุ่นละ
มันราคาต่างกัน
โดยโดย อ๋อเป็นเนาะโดยเนาะปลาลุง
พอปลาดุกอันนี้ปลาดุก ปลาดุกอันนั้นปลาดุกนามัน
ปลาดุกนา
โดย
สิราคาแพงกว่าปลาดุกพัน
โดย
พอนี่ปลาดุกนา
ปลาดุกนาตัวพ่อไปใส่ตรงมาโฮมไว้ป้า
เลย
โดย
ผู้ตัวน่ะ หนุ่ยเอ้ยไปใส่
โดยอาบน้ำแล้วเลยได้
ปลาดุกเอาเองแล้วบาดนี้
ใช่อะ
เด้
อ๋อ โดยเราก็สิได้ลาเนาะโดยน้องก้อยขอเก่า
อื้อ หมอ
สบายด
โดย
ี
โอ้ปืนสองโตผู้ปืนขึ้นมา
สบายดีนะโดยน้องน้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีปาลุงเบิร์สสุคนนะโดยผมขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องหน่อยแต่จนจบโดยคุณค่าโฆษณาโดยขอให้ป้าป้าลุงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยของเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทำมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนานอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเด้อสาธุบ๊ายบาย
บ้านหามีนั่นหาบ่เห็นก็ลงไปกินทั้งหมด